คนที่เป็นสิวที่หลัง จริงๆน่ะเป็นคนแบบว่า เป็นสิวเป็นคนแบบว่าเป็นสิวที่หน้าอก แต่ก่อนเป็นสิวที่หน้าเนาะสิวเต็มหน้าแล้วก็เป็นสิวที่หน้าอกด้วยพี่น้อง เออ คือไม่อยากอยากโชว์เอามานี่มันไม่มีเห็นไหมอ่ะสมมติว่าให้โชว์ให้ดูนิดนึง แล้วก็ที่หลังก็ไม่มีสิวนะให้ดู เนี่ยหลังก็ไม่มีสิวนะพี่น้องเห็นไหม มันไม่มีสิว เนี่ยเห็นไหมคือแต่ก่อนนะสิวแบบว่าเป็นสิวที่หลัง เพราะว่า เออเราเราก็ใช้ของตลาดนะพี่น้องใช้แบบของตลาดอย่าง คือแบบว่าไม่ใช่ของตลาดเขาเขาใช้ของในห้างใช้อะไรนี่แหละ แต่ว่า แบบว่า เออไม่ได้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 มาผลิตครีมเองไงก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบไม่รู้แต่พอทีนี้พอมาผลิตครีมเองแล้วก็คือใช้ทุกอย่างที่มันอ่อนโยนแล้วมันให้ความชุ่มชื้นดี พอมันชุ่มชื้นดีมันก็ไม่มีสิวแล้วสิวมันก็หายไปอ่ะแล้วมันก็คือหายแบบถาวรไม่เป็นมาอีกเลยอ่ะ ก็นี่แหละ อันดับแรกต้องมีอาบน้ำก่อน อาบน้ำวันนี้ถูกสุด สองร้อยบาท อาบแล้วมีกลิ่นหอมด้วยอ่ะ Essential Oil อ่ะ หอมสดชื่น แล้วเราก็ทาด้วย เซรั่มทาตัวอันนี้สองร้อยบาทเหมือนกันแต่ว่าได้ขวดใหญ่เวอร์โอบไปเลยพี่น้องอันนี้เนี่ยโอบไปแบบว่าโอบไปเลยอ่ะก็ได้อันนี้น้ำมากาสร้างตอนนี้ก็ได้อันนี้ไปอีกขวดหนึ่งเอาท่านาแล้วเลิศ ทาแล้วหน้าเด้งฟูหน้าเลิศก็มีแค่นี้ง่ายๆอ่ะไม่มีสิวที่หลังไม่มีสิวที่หน้าอก บางคนก็คิดว่าเอ้าอีปอบนี่ว่าเกินไปบอก็ลองใช้ดูค่ะไม่เชื่อฉัน <laughs> ยอมใจการพีไกลค่ะของที่สุดอันนี้คือของของจริงค่ะพีไกลที่สุดค่ะสาบานค่ะ confirm จริงนะคะพี่กิไส้ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะไม่มีกลิ่นเห็นไหมก็